ดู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  เชิญพบกับน้อง Baby Yoda หรือที่เราเรียกว่า The Child ในคลิปของ Thetonhero สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกของ The Ton Hero Channel ทุกๆคนเลยและกลับมาอีกหนึ่งวันนะครับผม อย่างที่พี่ต้นเรียนให้ทราบเมื่อท้ายคลิปของเมื่อวานที่เราดูรีวิวของงาน Marvel ที่เป็น Universe ไปแล้ว Infinity Series กับ Spider-Man และก็พวกทอต่างๆ และท้ายคลิปบอกว่าเราจะรีวิวตัวนี้นี่ จิ๋วโคตรโคตรบอกเลย มันเล็กกว่า สามจุดเจ็ดห้า นิ้วอีก ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดตัวนี้มันหนึ่งต่อสามสิบแปดมั้งเนี่ยมันคือไซส์แบบอภิมหาเล็กมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกที่มีชื่อว่า พี เอ พี นะครับ มันเป็นคล้ายๆกับ Poly อ่า Acrylic Styrene Propylene อะไรสักอย่างนะพี่ต้นจำไม่ผิดนะ ขออนุญาตไม่พูดชื่อละกันเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดไปมากกว่านี้นะครับ ก็เป็นพลาสติก P พี เอ พี นะครับผมที่เป็นลักษณะรีไซเคิลหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ คราวนี้ตัวนี้เองเนี่ยที่เขาให้มาเป็นแบบนี้ให้พี่เบ๋ดูใกล้ๆนะครับคือเล็กมากๆนะครับ เป็น figure นะครับ The Child หนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวถ้วยซุปนะครับผม แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับลูกเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นตัวกบ พี่ต้นเรียกว่ามันกบแล้วกัน เพราะในซีรีส์พี่ต้นจำชื่อมันไม่ได้นะครับผม ตัวนี้คือจิ๋วมาก เขาว่ากันว่าถ้าไม่มีกล่องนี้มาให้ท่านผู้ชม คือแม่งหายนะครับ อันนี้คือกล่องนะ เดี๋ยวพี่ต้นจะลองเอาเหรียญสิบมาเทียบให้ดูว่า เฮ้ย figure ตัวนี้แม่งเล็กกว่าเหรียญสิบท่านผู้ชม จริงๆมันไม่ได้เล็กกว่าเหรียญสิบหรอก มันประมาณเหรียญสิบอ่ะ นิ้วโป้งพี่ต้นยังใหญ่กว่าเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนะครับ และพี่ต้นเองวันนี้จะทำคลิปที่เป็น compare ด้วยระหว่างตัวนี้ครับ figure ที่เป็นลักษณะที่พี่ต้นได้มาจากงาน custom เลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่นะครับ แล้วก็จะมา compare ให้ดูกับตัวนี้นะครับผมเสียดายมากๆเนี่ยตัวนี้นะครับผมถ้ามันสามารถใส่ได้พี่ต้นว่ามันจะเจ๋งมากเลยนะครับแน่แล้วก็จะให้ยืนคู่กันกับแมนดาโรเรนนะครับแบบนี้แล้วก็ให้แมนดาโรเรนลองอุ้มดูว่ามันจะไฟประมาณไหนนะครับผมโอเค เดี๋ยวพี่ต้นเองจะขออนุญาตแกะกล่องก่อน แล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปฟินกันกับ The Child ในซีรีส์ Mandalorian ของ Star Wars Black Series นี่ให้ดูก่อนให้หมุนให้ดูก่อนหมุนให้ดูก่อนนิดนึงแบบอยากอวดมากๆเลยอย่างน้อยก็เป็นคนแรกๆของประเทศไทยที่รีวิวเลยละกันนะครับผมหมุนให้ดูครับผมนี่ เห็นไหมครับคือกล่องมันจิ๋วมากกล่องมันพอๆกับไซส์ตัว figure ที่ชื่อปล็อกอะนะท่านผู้ชมนะครับผมงอเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างและมันเล็กขนาดไหนติดตามกันเลยนะครับโอ้ยท่านผู้ชม คือมันเล็กมากจนพี่ต้นเองไม่สามารถที่จะตั้งบน area ตรงนี้ได้เลยจ้าต้องขึ้นมาตั้งข้างบนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโฟกัสมันไม่ได้ครับท่านผู้ชมหมุนให้ดูเลยเอ้า The Child นี่เฮ้ยแต่มันน่ารักมาก คือมันน่ารักโดยที่เราไม่ต้องไป custom อะไรแล้วอ่ะมันสวยจริงๆมันมีความสวยมากๆนะครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถเห็นไหมอ่ะพี่ต้นขออนุญาตนิดนึงอย่างนี้เห็นไหมไม่เห็นเนาะพี่เบเห็นไหมครับไม่เห็นใช่ไหมแต่ตอนนี้คือโฟกัสเห็นเนาะพี่เบบอกว่าเห็นพี่ต้นขออนุญาตโชว์น้องๆท่านผู้ชมอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมครับพร้อมนะครับตัวนี้มันเล็กใช่ไหมครับดูเหรียญสิบครับท่านผู้ชม เจ็ดมันเล็กเท่าเหรียญสิบท่านผู้ชมโอ้โหแหกปากเลยคือเล็กมากเล็กจริงๆคือเป็น figure ครั้งแรกที่พี่ต้นเจอในงาน Hasbro ที่เล็กขนาดนี้นะครับผมคราวนี้ตัว The Child เองเนี่ยที่เขาแถมมาให้ขออนุญาตแกะจากอันนี้ก่อนนะครับผมตัวของแถมก่อนก็คือเป็น accessory ที่เขาให้มานะครับคือ accessory เนี่ยคือมันต้องยกขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับพี่เบสต้องขอโทษทีนะครับนี่เขาให้อย่างนี้มานะครับ คือจิ๋วมากจนพี่ต้นไม่กล้าไม่กล้าเล่นน่ะโอ้โหพี่เบสต้องอาจจะต้องยกกล้องมานิดนึงนี่ครับ คือจิ๋วมากท่านผู้ชมแล้วก็ให้ตัวเตี่ยอย่างเงี้ยมา ดูสิครับท่านผู้ชมครับ คือแบบเนี่ยครับที่เขาให้มาคือไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าต้องใช้ตัวนี้ชี้นะครับตัวนี้เป็นเหมือนกบอะครับท่านผู้ชมเห็นไหมแล้วก็ตัวนี้เป็นถ้วยซุปแล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือนลูกเหล็กอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ต้นจำในซีรีส์ไม่ได้นะเพราะว่ามันนานมากๆแล้วเดี๋ยวจะรอดูซีรีส์ซีซั่นสองต่อนะครับนี่เห็นไหมครับแล้วคราวนี้เองเนี่ยตัว figure นะครับพอเวลายืนคู่ของพวกนี้ท่านผู้ชมลองดูดิครับ เนี่ย เนี่ยครับท่านผู้ชมมันเล็กมากๆจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย figure ตัวนี้กับราคาเท่านี้มันขนาดนี้เลยเหรอแต่จริงๆราคามันสมน้ำสมเนื้อมากนะมันอยู่ที่ rate ประมาณสักสามร้อยกว่าบาทนะครับจนถึงประมาณห้าร้อยคือถ้าไม่ได้ pre-order บอกเลยประเทศไทยไม่มีขายแน่นอนนะครับต้อง pre-order เท่านั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าที่เขาให้มามีอะไรบ้างตัวกบนะครับขออนุญาตหยิบไปใกล้ๆไม่แน่ใจจะได้หรือเปล่านี่ครับตัวกบเราจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะยางนิ่มๆงั้นเดี๋ยวไว้อย่างนี้ละกันเนาะพี่เบ๋บอกว่าให้อ่าให้ให้มานิดนึงอ่ะโอเคไหม เป็นลักษณะยางนิ่มๆนะท่านผู้ชมเนี่ยครับเป็นลักษณะยางนิ่มๆแล้วก็จะมีตาอยู่ด้านหน้าเป็นตากลมๆนะครับตัวนี้พี่ต้นใช้คอนเซปต์ของ thetonhero ในการเลือกคือคอนเซปต์เลือกที่สีสวยๆเลยตาไม่เบี้ยวนะครับบอกงี้เลยตาไม่เบี้ยวนะครับนี่คือคอนเซปต์พี่ต้นเลยนะครับผมสองเรามาดูตัวนี้ครับถ้วยตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะให้รบกวนพี่เบ๋หน่อยได้ไหมให้มาถ่ายใกล้ๆพี่ต้นจะยกไปอย่างนี้ เพราะไม่งั้นมองไม่เห็น นี่ นี่ครับเห็นไหมครับพี่เบ๋ นี่คือถ้วยนะครับโคตรเล็กมากๆคือพี่ต้นแบบ คือแบบ งงมากๆว่าทำไมมันเล็กขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ตัวลูกเหล็กตัวนี้มันใส่ไปในถ้วยได้พี่ต้นไม่แน่ใจว่าเป็นซุปหรือเป็นอาหารนะเนี่ย คือเล็กมากนะครับคือหลายๆท่านที่เมืองนอกเขาไม่ได้ใช้ตัวมือจับอย่างเงี้ยไปวางที่ figure นะเขาใช้ที่ครีบนะครับคีบวางลงไปเพื่อให้ figure เนี่ยมันสามารถนี้ได้นะครับคือตัวนี้จิ๋วมากๆจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัว figure กันพี่เบ๋เขาบอกว่าให้พี่ต้นวางไว้ตรงนี้นะครับมันถึงจะเห็นชัดกว่านะครับตัว figure นะครับผมถ้าเทียบกันบนฝ่ามือนะครับพี่ต้นเองเนี่ยฝ่ามืออย่างนี้นะอย่างเงี้ย คือทำแบบเล็กมากๆเลยนะครับผมคราวนี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับนะครับตัวหัวนะครับไม่แน่ใจว่าคือมือพี่ต้นใหญ่ครับถ้าพี่ต้นจับแล้วอันนี้มันจะมองไม่เห็นเลยต้องยกประมาณนี้นิดหนึ่งนะครับ คือตัวหัวนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบมีจุดขยับที่หัวนะครับ นะครับแล้วก็หัวเนี่ยขยับโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับเนี่ยโยกอย่างนี้ได้นะครับโยกซ้ายโยกขวาได้มือพี่ต้นใหญ่ต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมตัวแขนอ้า แขนหลุด แขนถอดได้อ่าแขนถอดได้ครับตัวแขนจะเป็นเดือยแบบประมาณนี้นะครับแขนจะสามารถหมุนได้อย่างเดียวนะครับยกขึ้นมาได้นิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับแล้วก็หุบได้แล้วก็หมุนไปข้างหน้าได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยแขนหมุนไปข้างหน้าได้นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับถือว่าทำมาได้ดีนะในมุมพี่ต้นนะแล้วก็ตัวขาตัวขาคือเล็กมากเล็กแบบคือเวลาเราขยับอะครับต้องค่อยๆขยับเพราะว่าตัวนี้เป็นเดือยนะครับเห็นไหมเป็นเดือยจอยบอจอยนะครับต้องค่อยๆขยับคราวนี้เองตัวข้อมือตรงนี้ท่านผู้ชมลองดูนะพี่ต้นมีความรู้สึกว่าตัวนี้จะได้สิบคะแนนเต็มถ้าตรงนี้ขยับได้ดูนะครับ อ่าขยับไม่ได้นะครับเอ่อตรงข้อมือน่าจะขยับไม่ได้นะครับพี่ต้นขอลองอีกทีนึงเฮ้ยได้ท่านผู้ชมได้ได้นี่ครับดูนะครับพี่ต้นจะเอามืออย่างนี้วางปกตินะฮะมือเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับดูสันนะครับพอดูดูนิ้วนะครับพี่ต้นจะขยับมาลงอย่างนี้นะ ขยับได้ คือเป็นงาน figure ที่เล็กมากๆแต่ขยับโอ้โหแบบเฮ้ยจุดขยับดีมากอ่ะ เฮ้ยพี่ต้นชอบมากจริง เฮ้ยคือน่ารักเลยนี่ครับ The Child นะครับผมคราวนี้เรามาลองลุ้นกันนะครับมาลองลุ้นกันเดี๋ยวพี่ต้นขอดื่มน้ำนิดนึง ว่า The Child จะถือตัวกบได้อย่างไรมาดูกันครับ อันดับแรกพี่ต้นจะยกมือขึ้นหมุนมือนิดนึงนะครับผม นะครับเขาบอกในคลิปก็จะประมาณนี้เนี่ยก็ถือกบประมาณนี้ พี่ต้นเองแบบคือไม่แน่ใจว่ามันจะถือได้ขนาดไหนนะก็พยายามเต็มที่ที่สุดแล้วกันนะครับ มันถือยากมากๆนะท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ย นะครับถือยากมากแล้วคราวนี้เองพี่ต้นขออนุญาตลองเปลี่ยนมาถือนี้ดีกว่านี่นี่ ถั่วถ้วยซุปเนี่ยแม่งจะยากไหมเนี่ย อ๋อ ขอให้ถือได้ขอให้ถือได้เฮ้ยถือได้ ถือได้ท่านผู้ชมพี่เบสซูมด่วนเลยถืออ่ะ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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คือมันหนักมากอะฮะท่านผู้ชมมันหนักตรงที่มือพี่ต้นเนี่ยวางหนัก เอาอีกทีนะ ถือดื้อดื้อดื้อถือได้ เฮ้ยน่ารักมากน่ารักมากจริงๆนะผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราเรามาดูกันนะ side by side เทียบกับงาน custom นะครับ custom จะดูเล็กกว่าแบบเล็กไปมากๆแล้วก็หัว custom จะดูใหญ่กว่านะครับผมแล้วก็เรามาลองเทียบกันนะครับกับตัวที่อยู่บนฐานแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ต้นจะลองใส่ดูนะ ถ้ามันใส่ได้นี่คือ Amazing มากๆ ไม่ได้ครับท่านผู้ชมเสียดายมากนะครับไม่ได้ถ้าใส่ได้นี่แบบโอ้โหงาน custom นี่แบบอืมนี่เลยนะครับไม่ได้นะครับคราวนี้พี่ต้นขออนุญาตลองอย่างนี้ครับท่านผู้ชมขออนุญาตเลยนะครับลองดูนะครับเทียบ side by side กันพี่ต้นขอเก็บไอ้พวกนี้ก่อนเดี๋ยวหายเนี่ยถ้าหายไปนี่ร้องน้ำตาเล็ดแน่นอนพี่ต้นน่ะนะครับนี่ เก็บพวกนี้ก่อนนะครับ เป็นถ้วยชามของของลูกๆเอ่อของน้อนนะครับนี่เก็บให้เรียบร้อยก่อน นี่แล้วก็พี่ต้นเป่าฝุ่นก่อนนิดนึงแน่เอาวางไว้นี้ก่อนนะครับคราวนี้พี่ต้นจะลองให้แมนดาโรเรนอุ้มนะครับ อุ้ม The Child นิดนึงนะครับให้แมนดาโรเรนถือปืนนี้ก่อนเพื่อความเท่ๆนิดนึงงอแล้วก็อุ้มน้อนขึ้นมาบนตัวงี้ แล้วก็ ให้น้อนเกาะงี้ มันจะได้เหมือนในหนังนะครับ นี่ให้น้อนเกาะ อ๋อต้องยกแขนขึ้นก่อนงอบงอบ เม่ <laughs> จึงจืดดืดดืด จึงจืดดืดดืดดืด เอานี่ไว้ข้างๆเลยโอ้โหครบฉากครบฉาก <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะเนี่ยน่ารักมากๆท่านผู้ชมคือใครที่ยังไม่มีนะพี่ต้นแนะนำเลยใครที่ยังไม่มีนะครับผมคือใครที่ยังไม่มีต้องไปซื้อที่ร้านพี่เดชสุทัศน์เลยนะครับราคาดีมากและที่สำคัญพี่ต้นไปเยี่ยมเยียนสต็อกมาแล้วสต็อกน้อง Baby Yoda คือเยอะมากๆใครที่สนใจตอนนี้ลองติดต่อร้าน Hobby Game by ณเดชน์สุทัศน์ได้เลยนะครับพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้พี่เดชสุทัศน์นะครับผมลองไปดูได้เลยนะครับหรือใครจะลองซื้อเป็นครบเซตแบบนี้ก็ได้นะครับผมที่ร้านก็มีเหมือนกันตัวนี้เองนะครับต้องเรียนให้ทราบว่าถ้าโดยปกติทั่วไปในห้างจะมีขายอยู่แต่ปัจจุบันในพี่ต้นสืบทราบมาว่าห้างเรียกเอ่อฮัสโบเนี่ยคืนสต็อกกลับห้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับเออห้างห้างคืนสต็อกฮัสโบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่มีร้านขายอยู่ก็จะมีร้านพี่เดชนะครับที่ขายตัวนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจลองไปดูได้เลยเดี๋ยวพี่ต้นจะเข้าสู่กระบวนการการ ramp up นิดนึงเพราะว่าตัว The Child เนี่ยเนี่ย The Child เนี่ยคือน่ารักมากจริงพี่ต้นว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ The Child ตัวนี้นะครับผมถ้าเราพูดกันในเรื่องของ figure นะพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเล็กมากไปสำหรับมุมมองพี่ต้นแต่ถ้าถามว่ามันสมส่วนไหมกับตัว figure นะครับที่ได้มาคู่กับไซส์หกนิ้ว ขอให้ท่านผู้ชมด้วยนะขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึง ที่ได้มากับตัวหกนิ้วเนี่ยในส่วนของ Mandalorian พี่ต้นบอกเลยนะว่ามีความสมส่วนกันมากและยิ่งถ้ามานั่งหรือมายืนอย่างเงี้ยพี่ต้นว่าเจ๋งและจ้าบไปเลยนะครับคราวต่อไปเนี่ยพี่ต้นเองจะลองตามหาและลอง pre-order ตัว Star War Black Series ที่เป็น Silver Suit ของ Mandalorian มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน มันจะออกประมาณปลายปลายปีท่านผู้ชม แต่คราวนี้เรามาฟัง Ramp Up กันก่อนครับ Ramp Up พี่ต้นจะแบ่งออกเป็น สี่ category ดังต่อไปนี้นะครับ หรือเรื่องแรกเลย Texture Detail เรื่องที่ สอง คือ Articulation เรื่องที่ สาม คือ Appearance และสุดท้ายคือความคุ้มค่า และความเหมาะสมต่อการสะสมใน Figure Collection นี้ เรื่องแรกท่านผู้ชม อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบจริง ๆ เลยนะครับ ว่าตัว figure ตัวนี้เนี่ยของ The Child เนี่ยมันมีไซส์ถ้าเราเรียกกันตามสเกลคือประมาณ หนึ่งต่อ สามสิบแปด มั้งหรืออาจจะเล็กกว่านั้นนะ พี่ต้นก็คงคงพูดของมาตราส่วนมันอาจจะไม่ถูกต้องใครที่พอรู้มาตราส่วนจริง ๆ ลองอธิบายพี่ต้นหน่อยนะครับผมเพราะว่ามาตราส่วนตัวนี้พี่ต้นไม่แน่ใจว่ามันเป็นไซส์ไหนนะต้องขออภัยด้วยถ้าข้อมูลผิดพลาดนะครับผมตัวนี้เอง texture คือดีมากๆ ในเรื่องของเสื้อ เสื้อของ The Child คือ texture ดีมากแล้วก็สวยมากๆท่านผู้ชม มันให้ความเป็นเหมือนกับตัวการ์ตูนเลยนะครับ แล้วก็ให้ความเป็นเหมือนตัว Air Series ที่เราดู เดี๋ยวพี่ต้นจะให้ดู The Child ที่พี่ต้น pre-order ไปอีกอันหนึ่ง ตัวนี้พี่ต้นชอบเหมือนกัน เป็นไซส์แบบ life size นะครับผม ถ้าเราเรียกกันภาษาง่ายๆคือไซส์แบบไซส์ใหญ่เลยนี่ครับ The Child Life Size คือจะเป็นประมาณนี้ พี่ต้นเองเนี่ยก็พยายาม pre-order ตัวนี้ไปเพื่อจะเอามารีวิวให้กับน้องๆท่านผู้ชมได้รับชมกัน ตัวนี้จะเป็น basic figure ที่ไม่มีเสียงนะ พี่ต้นเองก็ลอง pre จากร้านพี่เดชเหมือนกันนะครับผม คราวนี้ตัว texture detail ตัวเนี้ยมันให้ความแบบความ fulfill ตรงที่เสื้อ สอง คือหน้าของ The Child มันสวยมากนะครับผมนี่คือ สอง อย่างที่พี่ต้นบอกเลยว่ามัน matching มากกับราคาเท่านี้แล้วก็ตัวละครตัวเล็กแบบนี้ สอง คือ articulation ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อจริงๆ จุดขยับนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด แปด จุดนะครับ หัวแขน หัวไหล่ มือ ข้อเท้านะครับ ตรงนี้คูณ สอง ก็คือประมาณ แปด จุด คือเจ๋งมาก ๆ จริง ๆ articulation คือดีมาก ถึงจะขยับไม่ได้สูงสุดแต่ก็คือเจ๋งมาก ๆ สุดท้ายคือ appearance สีที่ลงมาไม่ต้องมีการเพิ่มเติมเติมแต่งอะไรเลย พี่ต้นคิดว่ามันสวยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ งาน custom ก็อาจจะสวยเหมือนกัน แต่อาจจะเทียบไม่ได้กับตัวงานที่เป็นงาน figure เห็นไหมครับ อาจจะเทียบไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของพี่ต้นนะพี่ต้นมีความรู้สึกว่าตอนนี้ Hasbro ทำมาได้ถูกทางมากๆ ใครอยากให้พี่ต้นลองหาบล็อกนะ รู้จักบล็อกไหมน้องๆ ที่เป็นตัวเหมือนกับตัวเพนกวินนกอะ่ะ พี่ต้นจะลองหามารีวิวให้กับน้องๆท่านผู้ชมได้รับชมกัน แล้วมาเทียบ side by side กันกับตัว Mandalorian แล้วก็ตัว Baby Yoda กันเลยดีกว่าเนอะดีไหม ถ้าเกิดใครสนใจลองคอมเมนต์บอกได้เลย แต่ที่สำคัญเลยใครที่กำลังติดตามคลิปของพี่ต้นอยู่คลิปดีๆแบบนี้ รีวิวฟินๆและสนุกแบบนี้นะครับผม ที่เป็นแฟนคลับอยู่ยงคงกระพันอย่าลืมเข้ามาติดตามกันบ่อยๆ กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญใครเพิ่งผ่านไปผ่านมาอย่าลืมกด subscribe กับช่อง thetonhero ด้วยนะครับผม ใกล้จะถึง หนึ่งแสนแล้วจริงๆ พี่ต้นอยากจะขอความร่วมมือ ขอความรัก ขอความเห็นใจจากเพื่อนๆและแฟนคลับทุกคนเลยแชร์คลิปนี้ให้คนเข้ามากดติดตามพี่ต้นเยอะๆนะครับผม เพราะว่าของรางวัลพี่ต้นมีด้วยกัน หนึ่งรังใหญ่และ หนึ่งถุงใหญ่จริงๆ เดี๋ยวพี่ต้นจะทำคลิปโชว์ให้ดูว่าของรางวัลเป็นอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ thetonhero Channel กับรายการดีๆแบบนี้กับรายการรีวิวและ toy Compare ดีๆแบบนี้ จะกลับมาอีกหนึ่งวันนะครับผมอีกวันต่อๆไปอีกวันถัดไปให้ท่านผู้ชมได้มีความสุขกันแต่วันพรุ่งนี้เราจะมีคลิปอะไรลองมารับชมกันครับผมคลิปในวันพรุ่งนี้จะเป็นนี่ครับผม General Grievous นะครับผมตัวนี้เลยเป็นตัวร้ายที่เป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ฝั่ง Dark Side นะครับเขาต่อสู้และต่อกรกับตัวที่เป็นเจไดจนสามารถยึดดาบของเราเจไดได้นะครับทั้งหมดสี่เล่มเดี๋ยวเรามารับชมกันในวันพรุ่งนี้ว่ามันจะฟินมันจะสนุกและ active กับพี่ต้นขนาดไหนเดี๋ยวเรามารับชมครับสำหรับวันนี้ thetonhero Channel ต้องร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขรอรับชมคลิปดีๆพรุ่งนี้กับ Star Wars General Grievous ครับผมไปแล้วครับ I love you bye bye.